สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
ฟาดแบบขำเหรอ ฟาดแบบไหนอ่ะฟาด
อ่าเดี๋ยวเราจะมาเจียวไข่กันนะคะ
เขาถามชื่อช่องก็ยังไม่รู้ชื่อช่อง
เอฟ ซี
ฮะ
ป๊าด stop ไว้แต่ไม่ยอมถ่ายป๊าดดีเกือบจะพลาดช็อตเด็ดแล้ว
อืม เอฟซี ภาพช็อตเด็ด เอฟ ซี ดูนี่ช็อตนี้อุ้ย
โอ้ย รออีกรอ
ร้อน อืม
สุกเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ด้วยความหิว <laughs> เอฟ ซี
ไปแล้ว
ด้วยความหิวนะ
เราก็จะไปอยู่ที่ เมาะเมาะแมะแมะอยู่ที่นะคะไปเติมแบตก่อน
อืม อืม
เติมแบตก่อนเด้อ ที่ศาลา
ต้องแบ่งครึ่งไหม แบ่งครึ่งไหม
แบ่งทำไม มา
เอฟ ซี ผมนี่ ทำอะไรทำอะไรก็เป็นนะ เอฟ ซี นะทอดไข่ก็ยังเป็นเลย
เดี๋ยวกอดอีกสองบล็อกกันนะ
<laughs> ก่อนที่สองบล็อกอีกเลยโอ้ยพอเหอะ พอแล้ว เมื่อไหร่จะพอ
เมื่อไรจะ
ไปไหน
ฮะเมื่อไหร่จะพอ
พอเพลงนี้นะ
นี่แหละความน่ารักของยูทูบเบอร์สายลุงนะครับทำกับข้าวเป็นทุกคนเลย
ทำได้ทุกอย่างค่ะ
ก่ออิฐก่อบล็อก ผสมปูนขุดดิน เราไม่ใช่ เราไม่พูดดีกว่า
นี่นะคะ เอฟซี
ไม่พูดดีกว่า
อ่ะเฟื่องทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไข่เจียวนะคะ
เราจะพูดแต่เรื่องดีๆ
โอ
อุ้ย้ อุ้ย
นี่น่ากินมาก
อุ้ย
อ่ะพริกน้ำปลาก็พร้อมนะคะพร้อม้เสิร์ฟนะคะ
อุ ย อันนี้เดี๋ยวผมชอบสุดเลย
ลุงจิมมี่นะกินข้าวแกต้องมีอย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยวให้หนูคนลูกจิ้ม
อืม อืม
โอ้ย
ถ้าเราไม่ทำนะเขาก็ให้เราทำ
นี่พริกน้ำปลานะคะ
อืมเดี๋ยวผมจะชิมแทน เอฟ ซี นะ
คือจริงๆแล้วอ่ะถ้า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 เรากินข้าวเจ้าอ่ะยังไงพริกน้ำปลาก็ไม่สมควรขาดจากโต๊ะอาหาร
อื มเนาะ
ใช่เพราะว่าที่บ้านหนูก็เป็นแบบนี้
นะครับ แต่กินเยอะไม่ได้นะก็จะเป็นไตรนะ
โอ้เราก็อย่าไปเทเยอะสิเราเทนิดเดียว
อุ๊ย ปลาขยงใช่บ่เอาได้มาจากไหนนี่
ลุงจิม
นี่จากนา
ป้าแตนซื้อมา
พูดจริงๆว่า
ป้าแตนซื้อมา
เออปลาขยงมันต้องน้ำไหลเด้อเจ้าอย่ามั่วๆน้ำไหลอย่างเดียวแม่น้ำโขงแม่น้ำชีแม่น้ำมูล
ปลากระเยงนี่มันต้องแม่น้ำนะอยู่แม่น้ำ เออ
แมน
พวกนี้เขาจะมาเป็นฝูงเลย
เขามาเป็น
เออ
เออ
ฝูงของเขา
แล้วเวลาไปเอาเขานี่ไม่ได้เอาง่าย
ใช่
ใช่
ๆต้องเอาตาข่ายไปวางตอนกลางคืนกลางวันก็ไม่ขึ้น
ใช่ แมน
แม่แถวท้องบ้านหนูนะพ่อ
เอาไฟส่องกลางคืนแล้วก็
พ่อเขาดักไฟนะลุงกิมโอ้ย
ลุงจิม ลุงจิมไปเรียกลุงมากินข้าว
ยกขึ้นมาไซไม่ไหวเลยนะ
ฮะ
เรียกลุงกินข้าว
ลุงไปอยู่ไหนแล้ว ลุงอยู่ไหนล่ะ
ลุงเดินไปทางไหนไม่รู้
อยู่นู่นอยู่หลังอยู่บ้านที่แกๆนู่นน่ะ
วะ
ยกสูงนู่นน่ะ
เออไปแล้วมั้ง
ลุงจิมไปเรียกเลยนะ
ไม่ใช่ข้าวเจ้าแล้วค่อยมา
จ้า เรียกลุงมากินข้าวก่อน
ไหนอ่ะ
อยู่ทางโน้นแหละ
อืม
มีก็ลุงเดินไปทางโน้นแหละทางบ้านไทยบ้านนอกอ่ะ
อืม เหรอ
จ้า ช่างพงกินข้าว
ใช่ไหม เอ๊ะ
กินข้าวเสร็จลุงจะไปรด
กล้วย
โอ้มีบุญไปไหนเนาะไม่เห็นมาเลย มีบุญหายไปเลยนะป้าไทยบ้าน
แปดโมงยัง
แปดโมงแล้ว
ไม่ได้ลงไลน์เลย เอฟ ซี ห้าสิบเอ็ดท่าน คุณบุญเตือนสวัสดีค่ะไปดูให้กำลังใจ
เนี่ย แปดโมงแล้วแม่นบอ แม่นบอแม่นบอ
แปดโมงกว่าแล้วนะคะ เอฟ ซี ป้าที่บ้านก็จะขอลงไลน์กันนะ
กรุณาลงไลน์นะคะ
ก็ขึ้นไลน์ก็ไม่ได้อ่านนะคะ เอฟ ซี ก็อย่าว่ากันนะคะเห็นเห็นอยู่นะคะทำกับข้าว
เดี๋ยวจะผิดกฎ
จะมานั่งไลฟ์ก็นะคะที่ก็ไม่ใช่ที่นะคะ เอฟ ซี ลุงก็มาแล้วก็ทำกับข้าวให้ลุงทานนะคะโอ้คุณโรแมนติกขอบคุณนะคะสำหรับสติ๊กเกอร์ขอบคุณนะคะ
แล้วก็
คุณน้อยว่าผิดจนได้ค่ะ
ที่เรา วันนี้แบบ
ตาไล่สวัสดีค่ะ
real time แต่ว่า
เขาคนอยู่
ถ้าไปถึง อากาศร้อนๆก็คงน่าจะ ไม่ไหวก็ต้องพักผ่อนเหมือนเดิมนี่ทีเมื่อวานก็ขอโทษด้วยนะเมื่อวานนี้นอนนอนหลับประมาณสักครึ่งชั่วโมง ครับเนื่องจากเหนื่อยมาก โอเคคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ป้าที่บ้านขอลงไลน์ก่อนนะคะเพลงดังตึ้ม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 พอดีเลยนะคะ
อย่าลืมทีที Coffee ที ที โกโก้นะครับสวัสดีคร
ใครเปิดเพลงั
บ
อ๋อรถ
รถเปิดเพลงตึ้ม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 เลยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับสติ๊กเกอร์คุณหญิง สวัสดีค่ะคุณหญิงเล็กสวัสดีค่ะคุณสมจิตสวัสดีค่ะอะไรดีป้าที่บ้านชาแนล
เอาถ้าทำทำอะไรอีกเพื่อน
ก็ป้าที่บ้านจะทำกับข้าวเนาะ
ปอกแตงไง ไม่กินผัก
ผมได้แปดโมงแล้วนะคะขอบคุณนะคุณวันขอบคุณ
ลุงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ส่วนตัว
นะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก
ฮะ
ส่วนตัว
คอมเมนต์ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ป้าที่บ้าน
ลุงคุยส่วนตัวอยู่เหรอ
ขอบคุณค่ะ
อืม
คุณสมจิต ขอบคุณนะคะที่ป้าไม่ได้อ่าน
บอมแม่ทินกินข้าว
ก็มีแค่แปดโมงนะคะ
เอาอันนั้นไป
อะไร
มาลูกมาลูกกินกินกับน้ำยาได้ไหม
แกมาแกก็รดน้ำต้นไม้
เอาเลย จึกกระดือยจึกกระดือยจึกกระดือย
โอ้ย
มาจะผัดแล้วเนี่ย
เออ โอ้ย
โอ้ย
ลุงจิมรอกินปลาไทยบ้านก็ยังไม่ผัดสักที
ลุงจิมบอกว่า ลุงจิมบอกว่าไอ้ไอ้
โอ้ย
ผัดไอ้นี่มันเป็นผัดของ บ้านโนนเขา
ก็แบ่งสิ
มันมันแบ่งเราไม่ได้ผัดเยอะพี่เฟื่องลุงผัดแค่นิดเดียวเขาบอกให้ผัดวันละเท่านี้
ก็หมดก็ให้ลุงจิมซื้อมาให้เขาใหม่ถึงได้
เออลุงจิมเขากินอยู่แล้ว ลุงจิมน่ะสมทบอยู่แล้วเนาะลุงจิมเนาะ
ก็นั่นแหละ
อะไรอ่ะ
กับข้าวไง
อืม
ถ้า
ลุงจิมบอกว่าอ่าถ้าป้าที่บ้านไปทำกับข้าวโน่นใครจะทำกับข้าวให้กินเนาะ
ไม่ถ้า
หนูก็ทำมาที่เช้าเนี่ยถ้าหนูไปทำบ้านโน้นนะหนูก็จะตื่นแต่เช้าทำหนูรู้ลุงจิมมาตื่นมาปุ๊บหกโมงปุ๊บถามหาข้าวเลยหนูก็จะตั้งหม้อข้าวไว้ ทำกับข้าวไว้แล้วหนูก็วิ่งไปบ้านดีๆทำแป๊บเดียวทำโน่นแค่สองอย่างไม่ดีก็ให้ทำวันละสองอย่างแป๊บเดียว
เก่งเกิน
แต่ตอนนี้หนูตื่นสายแล้วก็ข้าวไม่ได้นึ่งข้าวมันยังไม่ได้แช่แช่ข้าวก็เลยไปเดินทำคลิปก็รดน้ำต้นไม้มันก็มาตรงนี้ไงถ้าทุกทีมันก็เสร็จแล้ว แต่ลุงจิมบอกว่าเจ้าทำกับข้าวคือใจเย็นแท้วะนะ แม่ดาตื่นมาตอนตีตีสามแกก็ไม่ได้แช่ข้าวก็เลยพากันไม่ได้แช่ข้าว
ทำไมถึงไม่แช่ไว้ก็รู้อยู่ว่ามันต้อง
ไม่ไม่ไม่เป็นข้าวเหนียวมันแช่ตั้งแต่เย็นไม่ได้ แม่ดาไม่ถิงก็บอกให้แช่ไว้ตอนประมาณ ออกมาฉี่ตอนดึกๆค่อยแช่
มันจะแช่ไม่ได้
ก็เจ้าของข้าวเขาอย่างนั้นเราไม่ใช่เจ้าของข้าวนี่เพื่อน
ถ้าข้าวใหม่โอเคมันอาจจะแช่ไม่ได้
ก็ข้าวใหม่ยังไงข้าวของแม่ถินเป็นข้าวใหม่
ข้าวป้าถินสวยนะ
อืม
ข้าวใหม่ก็อย่างนี้เลย
สวัสดีค่ะ ไม่รู้หนูจะทำอะไรก่อน
เจ้านี่เก่งนะป้าที่บ้านเจ้าแป๊บเดียวเจ้าไม่ได้รีบร้อนเลยเจ้าทำกับข้าว
ฮะ เอาถ้ารีบร้อนไม่อร่อยจริงๆหนูต้องจัดของให้ครบก่อนค่อยผัด
เก่งเลย
ถ้าเราจัดของไม่ครบอาหารตามสั่งมันจะหยิบโน่นหยิบนี่
อืม
ถ้าเราจัดของครบ เด็ดตำพริกอะไรไว้พาราลุงจิมมาสั่งปุ๊บห้านาทีได้กินเลย
เออ
ใส่แล้วแก้วกาแฟ
ยังไม่มีใครกินเลย
ไม่กาแฟยัง มีกับลิปสติก
ตกลง กี่นาที
หากระบอกน้ำหนูไม่เจออะ
โอ้ยไปอยู่ข้างตู้เย็นนะนะอยู่มองตู้เย็นเลยนะเก็บไปให้นะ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 
เอา
ขอบคุณมาก
ไม่ถามน้องที่ว่าไม่ใช้
ไปสิคะ มันหาไม่เจอเนาะ ให้มีบุญหายไปไหนไม่มากินข้าว
อยู่นู้นอยู่บ้านพ่อฝืน
ใคร
ใช่เหรอมันไปเหรอมันไม่ไปถึงไหนแล้วมั้ง
มันไม่ไปหรอก ไอ้มีบุญนะ มันว่ามันไม่ไปถึงนู่นหรอกคนนิกกี้
อ๋อไอ้เรื่องยาวเหรอ
ใช่
อืมเออยาวๆ
ล้อมแม่ทิน มากินข้าว นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะก็ไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีแตงกวานะคะแล้วก็พริกน้ำปลานะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะนี่เช้านี้นั่งกินข้าวกับลุงจิม